สวัสดีค่ะ ก็ สวัสดีท่านผู้บริหารแล้วก็พี่ๆน้องๆชาว SNU ทุกคนนะคะดิฉันหงนะคะ รับบทเป็นพิธีกรในการนำการแสดงในวันนี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากสีชมพูไว้ให้ทุกท่านเอ็นดูด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ก็นี้จะเป็นทีมงานทั้งหมดของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนหวนมาแผ่นดินอีสานเอาสองมือหน่อยแล้ว บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟควายฝนมันตกอ่อนอ่อนฟ้าควายฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแตกเป็นด้วยตกอวยอวยให้มันด้วยเป็นวีโอ้โอ้
เอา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 
บังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก รวมกันทุกมันตกกลับบ้านเฮามาต้องทุกต้องโศกกลับคืนมามาทั้งกันสักครากลับคืนมาลงให้ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับการแสดงแรกนะคะ ก็นำทีมโดยพี่แมว พี่โว แล้วก็พี่หนุ่มนะคะ ต่อไปเนี่ยเรามาดูในการแสดงของฝั่งสาวๆกันบ้างค่ะ จะมาในเพลง อกหักไม่กล้าบอกผัว แล้วก็ฝั่งหนุ่มๆจะเป็นรักข้ามคลองค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
หัวใจก็เต้นหวั่นไหวเมื่อคนล้อ มากดหัวใจเข้าไปต้องเฟ หัวใจ ลายอุ้ยตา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 ยคนล่อมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องหลบตีนต้องหลบตีนและต้องหลบตีนหัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวถือมีดงอถือมีดงอถือมีดงอเลยไม่ขอรักใคร เลยรักผัวคนเดียว ที่อรอนั้น อายกยอ บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งคันนี้นะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนนะไกลพ้นพี่ก็ไฟฟันนะพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปากราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ แม้ที่น้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที
ลองดูที่ข้ามคลอง
มารักกันรักกัน
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งคันนี้นะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนนะไกลพ้นพี่ก็ไฟฟันนะพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ ข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล พี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ แม้ที่น้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที
ลองดูสิข้ามคลอง
มารักกันรักกัน
บ้านน้องอยู่ฝั่งถนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้นะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาพี่ข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งถนนนะไกลพ้นพี่ก็ไปฝันนะพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันป่าของเราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งถนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม้ที่น้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที
ลองดูสิข้ามคลอง
มารักกันรักกัน
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ชุดคือพร้อมว่ายน้ำจริงจังมากเดี๋ยวรับพวงมาลัยก่อนนะคะเดี๋ยวรับพวงมาลัยก่อนเดี๋ยวทุกคนรับพวงมาลัยก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยด้วยนะคะ ก็ สำหรับเพลงสุดท้ายนะคะก็อยากทางสีชมพูก็อยากจะมอบให้กับท่านผู้บริหารแล้วก็หัวหน้าทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไม่ใช่เพลงนี้ค่ะไม่ใช่เพลงนี้ไม่ใช่เพลงนี้น่าจะเปิดผิดเพลงนะคะน่าจะเปิดผิดเพลง อันนี้น่าจะร้องคาราโอเกะเดี๋ยวหลังเลิกงานค่อยร้องนะคะพี่บุญเดี๋ยวค่อยร้องนะคะ อันนี้อีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้อีกรอบหนึ่งขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ผมมาอวยพรเจ้านายที่แสนดีขอให้เจ้านายแข็งแรงสุขภาพดีมอบให้นายทั้งหัวใจไม่เคยสนใจโอทีต่อให้นายใช้งานก็ยินดีจะทำฟรี
มีแต่ควายมีแต่วัวที่ทำงานไม่สนเงินเดือนสั่งแต่งงานสั่งทุกวัน สั่งกูจังแต่ตังไม่เพิ่มสักที
ก็เพราะผมน่ารักนายผมถึงได้ทำแบบนี้ไม่เคยนินทาเจ้านายสาบานให้ตายในเร็ววันไม่ว่านายจะใช้งานผมมากมายแค่ไหนพูดตรงนี้เลยจากใจผมพีกายให้ทุกวัน
โอ้โหสุดยอด
อยู่กับมึงเป็น10 ปีโบนัสไม่มีเลย
เดี๋ยวตอนนี้สีชมพูน่าจะต้องพอก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าคนจะหายไปสัก30 คนก็ สำหรับสีชมพูก็ ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ล้วนๆเป็นความสนุกสนานนะคะล้วนเป็นความสนุกสนานค่ะ